กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่วิถีส่างคันโส่ครับ มาแลงนี้พาพี่น้องมาเบิ่งไร่นาสวนผสมครับ หม้องเก่าหม้องเดิมหม้องนาส่างคันโส่ หลังจากที่ผ่านวิกฤต <laughs> น้ำรวดตะฝั่งตะลิ่งว่าซั่นซะ ปลาที่ปล่อยนะครับไปสะทุกสาเลยตอนนี้ นะครับไปสะทุกสาเดี๋ยวไปเจียบปลามันก่อนบัดนี้ สิมีปลาหยังแหน่เนาะพี่น้องปาพาพี่น้องไปเบิ่งปลาครับผม บืน บืนหาดไปสู่ไร่ สู่สาเอาโลด <laughs> เบิ่งจากลักษณะปลาซุมนี้แล้วน่าจะเป็นปลานิลนะ ตัวน้อยน้อยปลาหยังน้อบาด ปลาเข็งบ่ อ้าวถือว่ามีปลานะครับไร่นี้มีปลา เดี๋ยวไปเบิ่งไร่อื่นครับบัดนี้ ไร่นี้ก็มีนะครับบ่มั่นใจว่า เป็นปลาเข็งหรือบ่ <laughs> หรือปลาซิว น่าจะเป็นปลาเข็งครับ เอออีหลี นั่นๆพี่น้อง ลูกปลาเข็ง เอามาหลายแท้วะ <laughs> เอาพี่น้องเบิ่งช่วยกันครับ เป็นปลาเข็งนะครับพี่น้อง เป็นลูกปลาเข็ง กำลังว่องเลย อ่าเป็นลูกปลาเข็งนะครับพี่น้อง ไร่นี้ปล่อยกุ้งไว้นะครับ กุ้ง กุ้งก้ามกรามจักสิยังบ่ยังเด้อ ปล่อยไว้ถุงหนึ่งถุงก็ประมาณสามสิบกว่าตัวนี่แหละ ก็ปลาเข็ง แต่กุ้งซุมนั้นก็ใหญ่กว่าปลาเข็งอยู่ ก็มารอลุ้นนะครับว่า จะรอดหรือบ่ กุ้งก็ได้ แต่ว่าปลาเข็งนี่หลายแล้วล่ะ อืม ลูกปลาเข็ง บ่มั่นใจว่าเป็นปลาเข็ง ปลาเข็งเทศหรือว่าปลาเข็งบ้านเราธรรมดา ปลาหยังก็ได้นะครับ ว่าแต่มีปลาเนาะ เอาเบิด เดี๋ยวไปเบิ่งหลุมอื่นสาอื่นครับ สาข้างกันนี่ก็ ตอนนั้นเอาปลา ปลาสร้อยมาปล่อยนะครับ มาเบิ่งว่า หว่าน หว่านเหยื่อลงไปสิพ้อปลาหยังเนาะ นี่ ว่าแม่นปลาเข็งอีกบ่จักล่ะ มันสะท้อนน้ำ ลูกปลาเข็งคือเก่าครับพี่น้อง เออ ลูกปลาเข็ง มันแสงสะท้อนเดี๋ยวไปถ่ายทาง อีกทางหนึ่งก็แล้วกันนะครับ อันเห็นแดงๆนั่นคือขี้ไคลน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ขี้ไคลน้ำว่าซั่น อ่า เบิ่งคักคักกันนะแม่นปลาเข็งแท้บ่ โอ้ ปลาเข็งแบบหลาย <laughs> ปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาสร้อยจักสิไปหากินทางใดละ ลูกปลาเข็งอ้อยต้อยครับ ก็มีปลาตัวใหญ่อยู่ อยู่นี่ก็ได้ เบิ่งสาแรกที่หว่านเหยื่อไปครับ พู้นน่ะ ปลาใหญ่กำลังมา แสดงว่ามีปลาตัวใหญ่อยู่ อือ เดี๋ยวมาเบิ่งสาข้างข้างกันนี่ครับ สานี่มีคือกันนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าจะเป็นปลาหยังแหน่ นอกจากปลานะครับ นอกจากปลาก็ได้ปล่อยหอย นะครับ ปล่อยหอย โอ้ ฟ้าร้อง มาแล้ว มาแล้วฟ้าฝนครับ พี่น้อง นอกจากปลาก็ได้ปล่อยหอยนะครับ อ่ะ มาเบิ่งว่าจะมีปลาหยังแหน่ นี่ ปลาปาก <laughs> โอ้ ปลาปากครับพี่น้อง ปลาปาก ให้นี่ปลาปาก โอ้ ปลาปากใหญ่เลยตัวนี้ น่ะ สวยสวยสวย มีแต่ไซส์สวยๆครับ กำลังใหญ่ โอ้ สี่กำ มาเบิ่งพร้อมกันครับพี่น้อง แตนแตนแตน พูดนะ โอ้ ปลาเข็งมาหลายเดะ มีแต่ปลาเข็งเด้อพี่น้อง ปลาเข็งมาสุสาเลยครับ แต่นี่ก็เป็นสาปลานิล ปลานิลและปลาเข็งว่าซั่นซะ โฮมกัน นะ ให้มันหากินใหม่ๆนำ พูดนะ เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งนี้ครับบัดนี้ เนาะ มาดูฝั่งนี้สานี้นะครับ ตัวนี้ก็มีปลาอยู่ อาจจะเป็นปลาเข็งหน่อยก็ได้ อ่ะยิบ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 นี่จะปลาเข็งครับ ปลาเข็งอ้อยต้อย สานี่จะเป็นปลานิล ปลานิลแล้วก็ปลา ลูกปลาเข็ง <laughs> ถ้าสิหลายเลยลูกปลาเข็งก็ได้ ปลานิลปลานิล ปลานิล ไปเบิ่งอีกสาครับผม สาหน่วยนี้ก็เป็น ปลาเข็งครับ มีปลาเข็ง เดี๋ยวส่องเบิ่งก่อนว่ามีปลาอันอื่นแทรกซ้อนบ่บ่ <laughs> ส่วนหลายปลาเข็งเนาะ โอ้ แพร่ไวแรง บ่ธรรมดา ผมเอาปลาเข็งเทศมาตอนแรกนะครับ มาปล่อยไว้สาแรก อ่า สาทางนี้นะครับ สาทางนี้เนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ จักหน่อย บัดทีนี้มันออกแม่แพร่ลูกว่าซั่นซะ อืม มันออกลูก ยามฝนมามันก็บืนไปแล้วบัด พี่น้องเอ้ย หายไปสาต่อไปครับ ครับนี่ก็เป็นสาแรกแหกหมานว่าซั่นซะ ที่เอาปลามาปล่อย ปลาเข็งนะครับ ปลาเข็งปลานิลนะครับ มาปล่อย ตอนนี้ก็มีนะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์น่ะจะอยู่นี่หลายส่วนหลายเนาะนะครับ ปลากระเดิดก็มีนะพี่น้อง <laughs> ปลากระเดิดก็หลาย เดี๋ยวจะหว่านเหยื่อเบิ่งครับ พี่น้องเบิ่งนำกันครับ ปลา ปลาตัวใหญ่ๆ ปุ๊บตัวใหญ่แล้วเด้นี่นะครับ เห็นคุยหลังนะครับ เบิ่งคุยหลัง กินเหยื่อ บ่มีผู้เก็บให้ ครับผมพี่น้องก็ขอฝากพี่น้องป้องปายด้วยครับเด้อ ติดตามเบิ่งแยงฮักแพงกันไว้นะครับ ฝากช่องน้อยๆของวิถีส่างคันโส่ไว้นำกันแล้วกันนะครับ ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับ อ่ะ สุดท้ายท้ายสุดก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับร่ำๆรวยๆบ่เจ็บบ่จนครับสวัสดีครับ